สวัสดีครับ ช่องพาย love ครับ ชีวิตประจำวันพลาย love กินหญ้าอิ่มอาบน้ำเล่นโคลนครับ มันนี่อีพอมากคือว่าห้องวะ รถอีพอมาแล้วผลรถอีพอมาแล้ว รถพ่อมาแล้วรถพ่อมาแล้วพ่อไปตัดหญ้ามาแห่กินแล้ว ดีใจครับดีใจ ไม่ได้กลัวรถนะครับดีใจใช่เลยดีใจ พ่อไปตัดหญ้ามาให้กิน ให้แม่พิมพ์ด้วย เอาไว้ให้แม่พิมพ์ก่อน เมก ไปดูน้ำให้ป้าหน่อยวะ หันหน้ามาแน่ลูก ทำไมหันแต่ตูดมาแท้หันหน้ามาหน่อยครับ ปิดเลยแล้วก็มาดูนะปิดปิดก่อนปิดหรือยัง ปิดหรือยัง มาดึงสายยางออกจากกระมังให้ป้าด้วย เอาวางไว้ข้างๆก็ได้ ใส่ร้านพี่น้องใส่ร้าน ทำงานก่อน ไม่ไม่ต้องดึงออกมาเอานายไว้ตรงนั้นแหละเออแค่เอาออกจากกระมังเฉยๆ พอตัดมาเองเอาลงเองนี่แม่มัวถ่ายคลิป <laughs> ลูกชายล่ะพ่อใหญ่เจ วันนี้พ่อเมาคนเดียว ไปตัดอ้อยไม้ลูกชาย แล้วก็ตัดหญ้ามาพร้อม ไปตัดอ้อยมารอบหนึ่งแล้ว กลับไปตัดหญ้ามาอีก ตัดหญ้า เจ้ารถเขาไปใส่ ถอยดากบอก หาเขาไปใช้ใจจังไหนว่าสิอยู่มันบ่อยู่ดอก หอบเอาดีกว่าพ่อ ย่าไปลงให้ลูกชาย นี่ก็แม่พิมพ์ หญ้ากับบ่ยาวดอกพี่น้องฝนกับบ่ตก ไปเล่มมาให้กิน ไปเล็มเล็มมาให้กิน อ้อย โชคดีที่หาอ้อยได้ป้านึงแต่ใกล้สิหมดเลยล่ะพี่น้อง อ้อยก็ไม่เยอะ พอแล้วรถจะตกหลุมไหน ลูกชายเพิ่น เก็บของมาจากหวานข้าวด้วย
ครับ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  ครับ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  ครับครับครับ
ผลเลือดชาย love คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าผงดาวก็ออกมาแล้ว ก็หลายตัวออกมาแล้ว สงสัย เขาบ่ได้ให้เบอร์โทรศัพท์หมอบ้อง แต่ถ้ามีปัญหาหมอก็คงวิ่งมาแล้วครับ คือสิบ่มีปัญหาหรอกพี่น้อง ชาย love ปลอดภัยดีครับ ไม่มีโรคครับ เพราะว่า ดาวก็ไม่มี เดอะแก๊งเราไม่มีใครเป็นอะไรครับ
ครับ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  เอาหยาลง เอาหยาลงว่ะ
love ลัง love เอ้ย love อาปากอาข้อเนาะ หมูอ้วน คือที่ข้างเดียวสั่นอ้าวอ้าว คือถ้าแป้งข้างเดียว <laughs> เพิ่งอาบน้ำเสร็จไม่อยากให้ท่านให้กินขี้ต้มเล่นขี้ต้มอยู่ เล่นขี้ต้มเพราะท่านอิ่มอยู่ พ่อหาหญ้ามากิน หญ้าชาย love หญ้าอ่อนๆ นี่ซ้ำนี่ละพี่น้อง หญ้าบ่ยาวลำบ่ใหญ่ นี่หยัง อะไร โอ้ยคุณยาหลัก ให้คั่วบักพริกให้ สุดยอด ทิปเขามาตะวันเขาพี่น้อง หวานข้าว หวานเขาใส่ดินแห้งๆนี่ละ ได้ยินเสียงรถคันสีแดงๆ อ้าวบืนไป ที่แดงต่อย พ่อไปรถไปเก็บแล้ว หญ้าลูกทราย แล้วก็อ้อย เริ่มครับ อ่ะ โอ้ย หางแกงขีดินมา อ่ะถูถูถู อย่าตีอย่าตี อย่าตีอย่าตีของดีมันสิโลน อีพอมาแล้วเดี๋ยวก็ไปหาเขาอีพอกิน love ครับ ต้องเล่นให้อิ่มก่อนถึงจะให้กินหญ้าอีก อาบน้ำ เล่นโคลนคลายเครียดครับ อ้าวถูถูลูกถู คันตรงไหนถูเลย เออ เอาถูแล้วถู ถูเลิฟถูเอา ถู เออ เอาถูกกใหม่ก็บ่เป็นเอา เอา ถูจังไหน อย่าดึงลูกอย่าดึง ง่าสิออกกับบ่ออกเนาะง่านี่เนาะ พี่บัวกลับมาแล้วมั้งนี่ พี่บัวได้กลับบ้านถึงวันนี้บ่ ถึงแต่ถ้าพี่บัวกลับมาก็เรายังไม่ได้เอาช้างเข้าไปหากันเด็กๆไปหากันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ย่านโลกเพิ่นก็บ่อยากให้เอาไปไกลกันปานใด ต่างคนต่างอยู่ทายแบบเงียบๆนี่ละพี่น้อง <laughs> ชาย love จะโชว์หุ่นให้ เอฟ ซี ดูครับ ผมไปไหนไม่ได้ครับผมจะอาบน้ำเล่นน้ำให้ เอฟ ซี ดูครับ เบิ่งว่าลูกไส้ อาถูลูกถู อาบน้ำกินน้ำเย็นๆสบาย อ้าวอ้าว อ้าวทำอะไรถูเขาให้ถูต้นไม้บ่ได้ไปถูโซ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย love เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ